พลตำรวจตรีปวีณเนี่ย
ครับ
แกโทรศัพท์มาหาผม
อืมครับ
เนี่ยพนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานไป
อืม
แต่คดีนี้คนทำงานเขาถึงแม้จับพลโทมนัสนะจับไอ้อะไร
นายกอบจด้วยโกโต้งไง
นายกอบจอบตเขาไม่ได้จบแค่นี้นะเขาตั้งใจทำงานเขาก็ขยายผลให้ได้
ครับ ก็ขยายผลไปเรื่อยๆ
นะ
ครับ
เอาละก็สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
ดูเส้นทางการเงินนะมีหนังสือเป็นถึงปปงให้ช่วยตรวจสอบได้
ครับครับ
มันก็ได้ความว่ามีนายทหารโดยเฉพาะทหารเรือนี่อีกหลายคนเลย
มีทหารเรือด้วย
อ่ะก็ผ่านมาทางเรือ
อ่า
ทางทะเลมาฮะผมก็เคยบอกแล้วเรื่องนี้มันจะเป็นทหารบกอย่างเดียวได้ไง
อืม อืม
นะมันต้องมี ตำรวจด้วยในพื้นที่นะมันต้องมีทหารเรือด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม
ก็มีที่จะต้องจับทหารเรืออีกหลายคนเลย
ครับ
ก็ ขอตัวไปที่หน่วยใช่ไหมขอตัวไปทหารมันก็ไม่เกรงใจ
อืม
เอาตรงตัวตรงมาก็ไม่ส่ง
ครับ
จะนอกจากไม่ส่งก็บอกอยากจะถามอะไรให้ถามไป
อืม
พอถามไปถามกอตอบขอ
อืม
ไม่เป็นคนละเรื่องอะไรเงี้ยก็รอแต่พี่ว่าอยากจะให้ตรเนี่ยเสนออัยการสูงสุดตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนมา
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ตั้งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ตั้ง
อืม
ทำไมมันถึงยังไม่ตั้งล่ะ
อืม
หรือว่า ทางผู้ใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่ใครละคุมตำรวจ
ครับ อืม
ไม่อยากให้เรื่องนี้สาวไปมากกว่านี้หรือ
ครับ
นี่ผมก็คิดเอาเองนะโอเคหยุดมันอยู่แค่นี้แล้วก็สร้างปัญหา
อืม
ถึงเวลาโยกย้ายปุ๊บประชุมกตลครั้งที่แล้วที่มีพลเอกประวิตร
ครับ
นะพระเอกของพวกเราเนี่ย
เอาละฮะ
นะเป็นประธานกตล
ครับ อ่า
ย้ายพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยไปเป็นรองผู้จัดการศูนย์ปฏิบัติการชายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
แล้วถามว่าปวีณไม่เคยไปรบกับใครเนี่ยเคยแต่ทำสำนวนอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปถืออาวุธจับอาวุธนะนำลูกน้องลุยป่าฝ่าดงปวีณเขาก็บอกผม
อืม อืม อ่า ครับ
บอกว่าทำอย่างเงี้ยแกล้งผมหรือเปล่าเขาก็บอกใครมันจะยิงผมฆ่าผมเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ครับ
นะเราก็เอ๊ะจริงนี่หว่าคือสมัยแต่ก่อนพอจะจำได้ไหม
อืม
มีนายตำรวจคนหนึ่งชั้นประทวนมาก่อน
อืมอืมครับ
เขาทำงานของเขาไม่เกี่ยวกับผมจนกระทั่งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี
ครับ
เขาได้แล้วลูกน้องผมที่นาแกก็ได้คน
อืมอืม
อ่าเขาก็ปรึกษาผมว่าเอ๊ะทำไงเขาเขาได้รับเหรียญอย่างนี้แล้วทำไมก็ที่จะเป็นนายตำรวจได้
อืม
ใช่ไหม พี่ก็เอาระเบียบมาดูระเบียบ นะคือสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะ ในหลวงไม่ค่อยได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีหรอกเพราะฉะนั้นระเบียบเวลา
ครับ
ข้าราชการทหารตำรวจชั้นประทวนเนี่ยนะถ้าได้หนึ่งเหรียญกล้าหาญสองเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นหนึ่ง นะ ก็จะได้ปรับเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรนายทหารสัญญาบัตรทันที
อ๋อ
ผมก็มาดู เอเวลาสักสักของเหรียญเนี่ยกล้าหาญหนึ่ง
ครับ
ของลามาลาเข็มกล้ากลางสมร
ครับ
สองลามาลา
ครับ
สามเหรียญกล้าหาญ
อืม
สี่เหรียญพิทักษ์ศรีชนชั้นหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็ดูเอ๊ะไอ้ที่สมเพียรมันได้รับเนี่ยนะเออจำชื่อได้ละจ่าสมเพียรเนี่ย
อืมจ่าสมเพียร อ่าผมว่าจะถามอยู่ว่าใช่หรือ
ที่ได้รับเนี่ยนะอันดับสอง
ครับ
คืออย่างผมเนี่ยได้เหรียญกล้าหาญสูงสุด
ครับ
คือรามาลาเข็มกล้าของสมร
ครับครับ
สมเพียรที่ได้เหรียญรามาลา
ครับครับ
แล้วเหรียญกล้าหาญที่จะเป็นอันดับสามนะ
ครับ
นะครับผมก็เลยทำเรื่องถึงกรมตำรวจตอนนั้น
ครับ
ใครได้รับเหรียญรามารามาลาก็ได้ด้วย
อืม
แม้สมเพียรก็เลยได้เป็นนายตำรวจพร้อมลูกน้องผมที่นั่น
ครับ
ผมผมเป็นผบตรนะ
ครับ
ผมตั้งสมเพียรเลย
ครับ
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันดังสตาจังหวัดยะลาเขาก็ขอย้ายจังหวัดตรังเพื่อไปอยู่ที่บ้านเกิดก่อนเกษียณก็ไม่ย้ายให้เขา
อืม อืมดังตอนนั้น ครับ อืม
นะแล้วผลที่สุดเป็นไง
ครับ
ก็มันต้องมีวันพลาดจนได้นะ
ครับ อืม
ในขณะมือปราบระมัดระวังตัวขนาดไหนก็เสียชีวิต
ครับ เหมือน
พันพลเอกพลตำรวจตรีปวีณ
ปวีณครับ
นะครับเหมือนกันเขาก็คิดได้
อืม
เอ๊ะอย่างนี้มึงเอากูไปฆ่าแบบเนี้ยใช่ไหม
อืม อ่า
ก็ปรึกษาผมพลเอกจักรทิพย์เนี่ยนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ครับ อืม
ควรจะรีบทบทวน
ครับ
ตรงนี้ซะได้ก็ต้องดูใจของผบตรว่าเอ๊ะตกลง
ครับ ครับ
คุณเลือกทางไหน
อืม
นะ
อ่า
คุณเลือกที่จะปกป้องลูกน้องที่ดีของคุณแล้วให้ทำงานออกมาให้ได้ผลหรือว่า คุณจะร่วมมือกับไอ้ขบวนการไอ้ทหารชั่วทั้งหลาย
อืม ครับ
นะที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเดี๋ยวก็สอบมามีทหารเร็วๆเยอะแยะแต่พอเขาจะดำเนินคดีก็คือมีปัญหา
อืม ครับ
คุณต้องเคลียร์ให้ได้ตรงนี้นะก็ฝาก พลเอกจักรทิพย์
อืม
นะในฐานะผู้มีอำนาจด้วย
ครับ ครับ
แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
โดยนำรายละเอียดของพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยไปเสนอกตรนะ
อืม
ย้ายเขากลับนะให้มาทำงานในตำแหน่งเดิมก็
ครับ
ไปเสนออัยการนะครับขอให้รีบตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนมาเร็วๆคดีไม่ได้เดินต่อหน้าต่อไปได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ทำก็แสดงว่าเอ๊ะทั้งคุณทั้งผู้มีอำนาจที่คุมตำรวจอยู่เอ๊ะคุณ กลัวเกรงกลัวทหารจะถูกจับอีกไงจะเสื่อมเสียชื่อเสียงทหารไงคุณถึงระงับยับยั้งหยุดอยู่แค่นี้
ครับ ครับ
คุณประวิตร
อืม
คุณมาออกทีวีกับผมก็ได้
อืม
นะจะเอาเรื่องอะไรก็ได้ผมสงสัยพฤติกรรมเยอะแยะหมดอะนะ
ครับ อืมครับ
มาเคลียร์กันให้จบกันดีกว่า
ครับ นะฮะ
ตอนหน้ากันมาซักกันอย่างนี้เลย
ครับ อืม
นะเอาใครก็ได้มา
ครับ
เป็นตัวกลางซักกันเลยผมตอบประวิตรตอบถามผมถามประวิตรตอบ
อืม ครับ อืม
นะ
ครับ
ให้ชาวบ้านเห็นอะไรคืออะไร
อ่า
นะครับ พลตำรวจตรีปวีณเนี่ย
ครับ
แกโทรศัพท์มาหาผม มันก็ได้ความว่ามีนายทหารโดยเฉพาะทหารเรือเนี่ยอีกหลายคนเลยแล้วเรื่องนี้มันจะเป็นทหารบกอย่างเดียวได้ไง
อืม
นะมันต้องมี ตำรวจด้วยในพื้นที่นะมันต้องมีทหารเรือด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็ ขอตัวไปที่หน่วยใช่ไหมขอตัวไปทหารมันก็ไม่เกรงใจ เอาส่งตัวตรงมาก็ไม่ส่ง
ครับ
ใช่ก็รอแต่ว่าอยากจะให้ตรเนี่ยเสนออัยการสูงสุดตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนมา
ครับ
ก็ยังไม่ตั้งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ตั้ง
อืม
ทำไมมันถึงยังไม่ตั้งล่ะ
อืม
หรือว่า ทางผู้ใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่ใครละคุมตำรวจ ไม่อยากให้เรื่องนี้สาวไปมากกว่านี้หรือแล้วที่มีพลเอกประวิตร เป็นประธานกตล อะไรย้ายพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยไปเป็นรองผู้จัดการศูนย์ปฏิบัติการชายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปวีณเขาก็บอกผมบอกว่าทำอย่างเงี้ยแกล้งผมหรือเปล่าเขาก็บอกใครจะยิงผมฆ่าผมเมื่อไหร่ก็ได้จังเขาก็คิดได้เอ๊ะอย่างนี้มึงจะเอากูไปฆ่าเปล่าเนี่ยผบตรว่าเอ๊ะตกลง คุณเลือกทางไหน นะคุณเลือกที่จะปกป้องลูกน้องที่ดีของคุณแล้วให้ทำงานออกมาให้ได้ผลหรือว่า คุณจะร่วมมือกับขบวนการไอ้ทหารชั่วทั้งหลายนะที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย